แล้ว
เขาจะไปธุระแล้ว
เฮ้ยเขาไม่ไปเนาะ บอกว่าเออเขาเหมาเหมาเออเออเออเหมาเหมาเขาหน่อยค่ะพันเดียวค่ะ
เอาเจ๊ไปพูดกันมา โอ้ยเจ๊พูดอย่างนี้
โอ้ยเขาซื้อของบ้านได้รวยเจ๊ว่าสิ เร็วเร็ว พันของเอาเหมามาเลยนะพี่ปลาแดดเดียวค่ะพันหนึ่งนะ
เอาเจ๊พูดกับเขาสิหนูไม่ได้เป็น
ป้า พูดสิป้าต้องพูดเองนี่มันของป้า
หนูไม่ได้ขายอย่างนี้
ป้าต้องพูดเองเร็ว อ้าวสิ ป้า เฮ้ยไม่ต้องกลัวลงโทษหรอก บอกที่ปลาแดดเดียวพี่คะช่วยหน่อยค่ะหนูจะไปเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวค่ะพันนึงจะได้มีเงินข้าวกินตอนเย็นนะเฮ้ยป้าอย่ากัดฟันอย่างนั้นสิป้าอย่ากัดฟันอย่างนั้น
พูดคุณเนี่ย คุณมาแต่งเรื่องอย่างนี้เขาได้ยังไงล่ะ
ป้าอย่ากัดฟันเอาคุยกับเจ้าของบ้านของบ้านเขามีตังค์
โอ้ย
บอกพี่พี่ค้าเหมาปลาแดดเดียว
นี่พระสับคุณ ฟันก็ไม่ไม่มี
พันนึง เข้าไปป๊อปอายเลยเมื่อกี้ ไปว่าเลยสิ
ไม่ต้องกดดันเรานะ
ป้าพูดสิเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีเงินกินข้าวเย็นนี้นะ
โอ้โห
อดข้าวนะ
เฮ้ย
ป้าเดี๋ยวเขาไปชิป
ชีวิตจริงบ้านมึงไม่ใช่บ้านคุณเลยนะ
บอก บอก
เดี๋ยวเขาไปชิปป้า
เออบอกเขาสิ บอกว่าพี่คะเหมาเหมาป้าหนูหน่อยค่ะปลาแดดเดียว
พี่จ๋าไอ้ดูคนนี้มันพูดอะไรตั้งอะไรเต็มเลยเนี่ย
อ้าว
อะไรจ๊ะคุณรัตนาหอเล
เนี่ยเออบอกเขาเลยเนี่ย
นี่มันไม่ให้มาพูดกับพี่ว่ะให้มาขายของอย่างนี้ให้เขาซื้อไว้นะ
แล้ว
เออพันเดียวค่ะบอก
ห้าบาทสิบบาทห้าบาท
แล้วคุณ
นี่พันเดียว
สิบบาท
รัตนาขายอะไรบ้างคะ
ค่ะ เออบอกเขาจะมีอะไรมั่ง
โอ้ย ชีวิตจริงอะพี่หนูไม่ได้เป็นคนอย่างนี้เลยนะคะ
ป้าบอกเขาจะมีอะไรมั่ง
อันนี้คือเราไม่ได้ขายเหรอ
จ้า
แล้วถือมหาสวรรค์หาวิมานทำไมล่ะคะ
อ้าว อ้าว
ให้
อ้าว
ก็ให้หนูมาถือทำเฮียอะไรล่ะคะ
อ้าวป้าเราต้องหาเงินกินข้าว
เอา
ชีวิตเราเป็น
สรุป
เย็นนี้
พยาบาล
ไม่สรุปคุณขายหรือไม่ขาย
หนูไม่รู้เรื่องเลยค่ะพี่
ขาย ขายบอกเขาว่าขาย
นี่มาได้มันพูดอยู่คนเดียวขายขายขาย
บอกเขาว่ามีปลาแดดเดียว
โอ้ยแต่งเร
มีตะกร้อมี
ื่
ไม่
อง
หนอน
คุณขายหรือเปล่าสรุปอะ
เออ
โอ้ยชีวิตหนูไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยนะคะพี่
เอาพี่เป็นแม่ค้า
แล้วแล้วคุณรัตนาถือมาทำไมครับ
โอ้
ก็นี่ให้หนูถือมาทำไมล่ะคะ
อ้าว ยังไงเนี่ย
ไม่ผมนึกว่าคุณขายคุณไม่ได้ขายเหรอ
จ้าหนูพูดลูกพ่อสะท้อนแม่สะอิ่งค่ะ
เอ้าไม่ขายจะเอาเงินตรงไหนเนี่ยเขาจะซื้อเนี่ย
อ๋อ ที่พ่อกับแม่คุณมีอะไรกันด้วยกันใช่ไหม
ครับ เขาเป็นสามีภรรยากันเรียบร้อยค่ะ
อ๋อ
ลูกพ่อลูกแม่สมบูรณ์แบบนิสัยดีงามพระอวยพระพรเต็มที่
อ๋อแล้วพ่อกับแม่ก็คลอดลูกจากคุณมาใช่ไหม
ไม่ได้เพิ่งคลอดนะคะ
คลอดมานานแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วพ่อกับแม่คุณนิสัยดีอะแล้วทำไมลูกถึงไม่ดีอะคะ
ดีโว้ย
อ้าวพูดจาก็ไม่เพราะแล้วดีได้ไงคะ
เออ ก็มาชี้อย่างนี้แหละพระโดนใจให้พูดอย่างนี้ออกมา
อ้าวพ่อประธานแม่สะอิ่งเนี่ยเขาเป็นคนดีทำไมลูกถึงไม่ค่อยดีอะคะ
คุณพูดไม่ค่อยดีตัวคุณดับมันไม่ดีเลยค่ะ
อ๋อ double ไม่ดี
เบิ้ลเลยนะ double ด้วย
โอ้ยแล้วนี่คุณจะถือมาทำไมล่ะคะ
งั้นหนูไม่ถือแล้วนะคะ
แล้วจะขายหรือเปล่า
ถือมาขายแล้ว
พี่
เฮ้ยคุณจะขายหรือเปล่า
ไม่ขายค่ะชีวิตจริง
แล้วคุณจะถือมาทำไม
เดี๋ยวก็ทิ้งค่ะ
อ้าว
เออถือมาทำไม
เฮ้ยเอามาขาย
โอ๊ ย
เราทำมาขายอะบ้าหรือเปล่า
ใครมันจะซื้ออะไรอ่ะ
เขาจะซื้อเนี่ยเขาถามว่าขายหรือเปล่าก็บอกว่าขายสิ โอ้โห
ไม่ถ้าถ้าคุณขายผมก็ซื้อครับ
เออเออ
อ่าซื้อซื้อ
อันนี้เขาเรียกอะไรครับนี่เขาเรียกอะไร
เออเออ
อ่ะพี่บอกเขาสิ
ไม่ผมถามคุณนะ
นี่อะไรตัวอะไร
นี่อะไร
ปลา
ไม่รู้เรื่องค่ะ
แล้วคุณจะขายภาษาอะไรไม่รู้เรื่องอ่ะ
ปลา
นี่เขาบอกปลากับปลานะคะ
จ้า
ปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไรเนี่ย
ไม่ต้องกินก็ไม่ต้องถามนะคะ
อ้าวผมเป็นลูกค้าผมซื้อผมต้องถามว่าเป็นปลาอะไร
ป้า เป็นแม่ค้าพูดเพราะ
อธิบายเขาฟังสิวะ
ป้าต้องพูดเพราะเพราะจะจะขายได้ไหมเนี่ยจะได้ตังค์ไหมเนี่ยวันเนี้ย
ชีวิตจริงก็เป็นคนเรียบร้อย รู้ดีอะไรดีในบ้านพ่อสถานแม่สะอิ่งศักดินลัดดาวาสนาดานัยมโนด
เออ
รัตนาวัฒนาสายลุง
เออ
ไม่ใช่แบบนี้ค่ะ
เออปลาตะเพียนบอกเขาว่าเดี๋ยวเขาจะซื้อเราเนี่ยได้ตังค์เนี่ยโอ้โห
โอ้ย ทีนี้ชีวิตเราไม่เคยอย่างนี้เลยไง
แล้วบอกว่าตัวเองเป็นแม่ค้า ก็ต้องขายเขาสิเขาจะซื้อเนี่ย
อ้าวสรุปคุณขายปลาอะไร
นี่ไงเขาบอกเนี่ยปลา
เพียน
ปลาอะไร
ตะเพียน ปลาตะเพียน
ปลาตัวผู้หรือปลาตัวเมีย
ตัวพ่อ
อ่าปลาตัวผู้กี่วันแล้ว
เพิ่งมาวันแรก
ไม่ปลามันเกิดมากี่วันแล้ว
โอ้ยไม่ได้เกิดกี่วันทั้งนั้นมาวันแรกก็คือใกล้ๆวันแรก
ไม่ผมอยากรู้ปลาตัวนี้มันเกิดมากี่วันแล้วที่คุณเอามาขายอ่ะ
อาเจ๊ตอบเขาสิ เขาบอกสิบวัน
เกิดวันอะไรเกิดวันอะไร
อาเกิดวันอะไร นี่เขาบอกวันอังคารก็ฟังเขาสิคะ
ช่วงกี่โมงช่วงกี่โมง
ถามเขาสิคะ
อ้าวคุณขาย
มี
ตา
คุณก็ต้องตอบ
เงี้ยนะ
เออ
สิ
เอ้ยกูไม่ได้เป็นคนชั่วมาขายนะคะเราเป็นผู้ดี
ทำหน้าตาเลยนะ เออเออ
เอาพูดดี
เออ
งดงาม
ผมเป็นลูกค้าผมก็ต้องถามครับ
เอาพูดเพราะแล้วเราเป็น
เออไม่กินก็ไม่ต้องถาม
อ่ะก็ผมอยากกินไงครับ
เขาจะซื้อป้าเขาจะซื้อเราเนี่ย
คุณเป็นแม่ค้าที่กวนตีนมากเลยครับ
เออ
ไม่กวนตีนแล้วคนซื้อเนี่ยเดี๋ยวจะกวนตีนคนขาย
เป็นแม่ค้าอย่างนี้จะขายของได้ไหมเนี่ย
โอ้โหใจหา
เราจะได้ตังค์ไหมวันเนี้ย
ไม่ได้ตังค์ก็ไม่เอาค่ะมีอยู่แล้วค่ะ
ไม่เอาไม่เอาแล้วเย็นนี้จะกินอะไร
โอ้ยแล้วมึงจะกินอะไรบ้านกูล่ะ
แล้วคุณ
เอาแล้วเอาตังค์ไปซื้อข้าวกิน
โอ้โห นี่บัญชาการปากอย่างเงี้ยเดี๋ยวพระก็
โอ้โหเป็นแม่ค้าอย่างนี้ตายแล้วตายแล้ว
ก็สับแช่ง
เฮ้ยสรุปคุณจะขายหรือเปล่า
เอาซื้อไปอ่ะ
เออ
อ่ะมีอะไรอีกมีอะไรอีก
เออ
อ่ะเจ๊พูดสิ
เอาเลยมีหนอนมีหนอนมีหนอน
มีอะไรอีก
เขาบอกอีหนอน
มีหนอนหนอนอะไรหนอนอะไร
อ่ะเจ๊พูด
หนอนอะไรผมถามคุณผมไม่ได้ถามเขา
เออ คุณตอบเขาดิ
กูตอบไม่เป็นกูก็ไม่บอก
หนอนอะไร เออ
อ้าวแล้วคุณจะขายทำไม
เอา
ไม่ขายก็ได้มึงไม่แดกก็ไม่ต้องกิน
แล้วขายนี่เปล่าไม่ได้ก่อนไม่ได้ก่อน
ไปลุกไปขายของก่อน
เดี๋ยวไม่ได้ก่อน
โอ้ยมึงจีมึงทำตัวแบบนี้นะพระก็สับ
เพิ่ง เออยืนขายของนี่เป็นแม่ค้าเนี่ยไป้
โอ ย
อะไรเรายืนตรงนี้
พระกำลังสับนะ
เออเนี่ยยืนตรงนี้
แล้วขายขายเปล่าขายเปล่า
ฮะ
ขายเปล่าเนี่ย
พูดอย่างนี้จะซื้อได้ยังไงล่ะ
ก็จะซื้อมีตังไง
อ่าไปสิอ่ะ
ขายตัวเราขายหรือเปล่า
กูไม่ขายแล้วตัวกูเรียบร้อย
ไม่คุณขายตัวหรือเปล่า
เฮ้ย
ตัวดูดตัวดูดขายตัวดูไม่ใช่ตัวคุณ ตัวคุณแก่แงกหนังเหี่ยวย่นไม่มีเอาหรอกตัวดูดขายหรือเปล่า
แล้วชาวบ้านมันอยู่ในบ้านกูอย่างนี้นะ
ไม่ขายผมถามว่าขายตัวเฮ้ยผมถามว่าขายตัวดูหรือเปล่าไหนไหนเลือกของหน่อยเลือก
เอ้ยไอ้น้อยไอ้เหี้ย
ดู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 
ของหน่อย
อ่า
ดูหน่อย
เลือกดูของหน่อย นี่นี่นี่ปลาใช่ไหม
หรือแบบนี้ดีแบบนี้
ไปใกล้ไปใกล้ไปขามาใกล้ มาใกล้
ทำไมล่ะวะ
ลองดมดูปลาเหม็นคาวไหมดมดิ
มึงก็ดมดิวะมึงจะซื้ออะ
เอาคุณเป็นแม่ค้าคุณต้องดมดิ เอาคุณเป็นแม่ค้าคุณต้องดมดิ
เฮ้ย ไอ้ชิบหาย
เอาคุณเป็นแม่ค้าคุณต้องดมดิ
ให้ตายไปเลยนะ
เอาคุณเป็นแม่ค้าคุณต้องดมเลย ไอ้เหี้ยแม่ค้าทำไม
พี่โนดมา
แม่งแม่ค้าทำลายลูกค้าได้ไงวะ
ผมไปอย่างเงี้ยขายของได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ดูไว้นะไอ้คนที่จะซื้อเราเนี่ย
เนี่ย
มันจ้องจะทำเราอะ
ดู คุณเอาปลามาหลอกขาย
คนนี้มันสอนให้ขาย
แล้ว ปลาแดกได้คุณลองแดกดูดิ
มึงก็แดกสิวะ
เอาคุณเอามาขายแดกอ่ะ
โว้ย
คุณลองแดกดูก่อนเนี้ยเนี่ย เอาเอาเอาตอนนี้
เดี๋ยวพี่โนดพี่ในมาแล้ว
ลูกค้ากับพ่อค้าทะเลาะกันแล้ว คุณแดกให้ดูก่อนปลาเนี่ยคุณเอาไม้แดกอ่ะ
มึงก็ยัดไปสิ
ก็คุณมาแดกหรือไม่แดกอ่ะ
โอ้ย
แม่ค้าก็ต้องแดกดูก่อน
มึงทำอย่างนี้เดี๋ยวพระ
เฮ้ยแม่ค้าต้องแดกดูก่อน
เดี๋ยวพระก็จัดสรร
เอา คุณหลอกขายผู้บริโภคเนี่ย
เฮ้ยคนนี้ก็ไปขายเนี่ย
เฮ้ยไล่ออกจากบ้านไปเลย
ไม่ไหวแล้ว
นี่เป็นแม่ค้าโกหก
เดี๋ยวทุกคนก็อยู่ไม่ได้
แม่ค้าจอมปลอมออกไปเลย
เฮ้ยเฮีย
ออกไปเลยดาไปมาขายของมาขายเจ้าของบ้านออกไปเลย
แม่เย็ดพี่โนดก็มาแล้วนะ
ออกไปเลย ออกไปเลยออกไปเลย
เดี๋ยวเหอะ
ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
โอ้ยพระผลักเราอย่างนี้นะ
ไม่ได้ผลักให้ออกอย่างนี้ไปเลย
มึงทำอย่างนี้ได้ยังไงล่ะ
ก็คุณมาหลอกขายของผมว่า
โอ้ยบ้านกูนะเดี๋ยวก็มากันจริงหมด
นี่เป็นบ้านผมคุณมาหลอกขายของในบ้านผมได้ไงออกไป
โอ้ย สวดตีนนะ
ออกไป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 
เดี๋ยวทำอย่างนี้นะ
คุณออกไปนี่มันบ้านผมคุณมาหลอกขายของบ้านผมได้ยังไง
เออเดี๋ยวพระก็ให้คนมาแอบดูยิงปืนกันเลย
คุณเอาปลาตายมาหลอกขายกินก็กินไม่ได้อ่ะ อ่ะโดนทิ้งแล้ว ออกไปเลย
โอ้ยแม่เย็
คุณออกไปเลย
ด
คุณออกไปเลย
เดี๋ยวชีวิตกูบ้านกูมาหมดแล้วนะ
เฮ้ยอามเอาไปเข้าไปจากบ้านเลยไปไปออกไปเลยไม่ไหวไม่ไหว
ชีวิตจริงอย่าไปเชื่อมันนะ
เจ๊ไป
ไปออกไปเลย
โอ้ยทำไมอย่างนี้ล่ะ
ไปเขาไล่แล้วอ่ะ
เออเขาไล่กันแล้วอ่ะป้า
โอ้ยพ่อคุณแม่กูก็เดี๋ยวมากันเต็มนะ
ไปเขาไล่พวกเราแล้ว
ศักดินรัตดาวาสนาดาในมาโนรัตนาวัฒนาใส่ลุงพ่อสถานแม่ใส่อิ่ง
หลอกขายของอ่ะออกไปไปไป
ป้าเขาไล่แล้วเราไปเถอะป้าอย่าอยู่เลย
แม่เย็ด จะไปไหน
เอาเขาไล่ป้าอ่ะ
เอาเขาไล่แล้วอ่ะ
เขาไล่ป้าไม่ได้ไล่คนอื่นเขาไล่ป้าคนเดียว
โอ้ยมึงก็ออกไปสิ
เราไม่เกี่ยวเขาไล่ป้า
เฮ้ยเดี๋ยวมากันหมดเลยบ้านอ่ะ
เออเขาไล่ป้า
ตรงไหนตรงไหนนะตรงไหนนะ
เออมา
โอ้ยมึงพูดกันอย่างนี้เนี่ยพระจัดสรรนะ
มาลงมา
ศักนิรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใส่ลุง พระพูดกันแล้วนะ